สวัสดีครับ ฝากกดติดตามช่องบักสันบ้านนาด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องเล็กๆกำลังเริ่มต้นช่องนี้ด้วยนะครับ ไปดูคลิปกันเลยครับผม สวัสดีครับ นี่คือช่องบักสันบ้านนานะครับผม นี่ก็ พาทุกคนมา ดู การกรีด หัวอาหาร ตามไปตามเข้าไป เราต้องตามไป ตามผลงานไป ที่เขา กรีดหัวอาหารครับ ที่มันล่นออกข้างๆนะครับ ที่ดันเข้าไป เสร็จแล้วบ่ ไปแล้ว ไปแล้วพี่น้องไปแล้ว ไปแล้วกระโดดโน่งโน่งโน่งมาแล้ว นี่ครับ นี่กองขี้ ขี้งัวครับโอ้แผงโซลาร์เซลล์ไหม แผงโซลาร์เซลล์นี่ทำไฟให้นะครับ ส่งไปในเมืองนะครับนี่ครับ ไปจ่ายไฟในเมืองนะครับ ตอนนี้กำลังขยายนะพื้นที่ในการเลี้ยงงัวเพิ่มเติมนะครับ โอ้งัว นี่ครับ มันจะมีรั้วแต่มันรั้วเนาะมันเอารั้วออกครับกำลังจะขยายพื้นที่นะครับ ที่ทิ้งงัวอยู่ตรงไหนวะ ที่ทิ้งงัวหายไปเลย ลุงคือแท่งน้ำนะครับ แท่งน้ำนะครับ ใหญ่ๆขาวๆสองอันนั่นนะครับแท่งน้ำเนี่ย แท่งน้ำของหมู่บ้านนะครับ โอ้ท่อน้ำแตกกระจุกกระจายไปเลย ดูครับ นี่ครับพื้นที่นี่ก็คือจะ ทำอีกเลยนะครับนี่จะทำที่ เลี้ยงวัวอีกเลยนะครับนี่ ไม่ใช่น้อยๆนะครับ ขยาย เก็บเล็กเก็บนายล่ะ เสาไฟ นี่เสาไฟครับ สายไฟลงดินหมดครับ ลงดินหมด มีแต่เสาตั้ง สายไฟไม่มีนะ <laughs> อ่ะ วันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ช่องบักสันบ้านนา ก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม วันนี้ก็กราบสวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม ขอบคุณครับ ที่รับชมคลิปจนจบนะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ